สบายดีพ่อแม่พี่น้องพ่อข่อยได้เซ็นเกา่าเซ็นเคยนะกับสองสาวสารวันฮะมอนี้มาเบิง่งบรรยากาศตอนเช้าตอนนี้เจ็ดโมงครึ่งเลยยังแบบมา่อยแดดปานไดเนาะเพราะว่าปกตินะแดดแจ่มขนาดตอนนี้บ่ค่อยแดดเย็นลมเย็นดีเนะลมเย,ย,ย็นเย็นเบิ่งต้นไม้อย่างนี้อากาศหนาวเง้ย การก็ดดีเดโมดต้นใหม่แล้วก็มาอัปเดตอันพักชีต่อนะพอมันเป็นยังไงแล้วตั้งแต่ว่ามันหายใบมันหายใบมันหายเลยมันมันจิเกิดอันเกิดนี่ไงม,มันชิเป็นต่อพอรือว่าทิพอจะมีจ่ซันเดี๋ยวไปเบิ่งไปชมกันนนี่ตน้นหอ้ยผักชีของเราค่ะ เลิ่มีใบที่สามออกมากลลวเนาะทามีใบที่สามน่ะมันเกิดแม่งกับสิบกัดนะมันกัดแต่ใบแหลกนะมันใบที่สามขึ้นมามันกับชาวการแล้วเป็นต่อเนาะแต่ว่ามันกับสีแบบบาณมันก็บสแบบพวงายนะแบบใบบัสมบูรณ์โดนแมงยังุบกบปหูคือกันมากัดเนาะก็เลยเหลือแต่ต่อแต่ว่ามันมันบ่ตายนะ เกิดต่อได้ของมันกัดแต่ใบอ่อนนั่นใบแหลกส่วนใบอันนี้พักปังเนาะไปเอามะกางามเส่ประวัติโรคต้นมะคุงออกที่มันตายนะก็เลยเอาักปังมามะกาปงเห็นไหมมันปงเดี๋ยวให้เบลพักซีกไก่เนาะว่สาสภาพมันเปในในใน็นยังไงนี่ กินบปทุกคนนี่แหละสภาพมันแต่ว่าหัวาหายแต่ใบที่สามขึ้นมาเลยนี่หลายเด้อทุกคนโตโตพึ่งออกก็มีเนาะนีกน่กำลังมันออกกำลังมันออกก็มีตัวออกแล้วก็มีเนาะประวา่า บางในมันก็เกิดสาบางในก็เกิดใบนะส่วนต้นหอมก็งามบริข้นมาสองวันเพราะว่าวบุคอยว่างนะเพราะเห็ดโอ้เนเลอเงื่อม่ก็เหมื่อยแบบพักพนะักผ่อนน้อบริข้นมาถ่ายคลิปสอวงขัืนวันหนึ่งนี่แหละนี่เขาก็เอาต้นเก่ามันออกนะเดี๋ยวมันแตกมนาะ จะได้สดวยดึงออกเลยอันขาวๆแบบที่มันตายเป็นวัดคือเก่าเานาะอากาศเย็นเยิ้มเลยเป็นบมหายเจืือเนาะออเป็นภูมิแพ้นะแพ้แบบแพ้อากาศแบบลมเย็นๆเนาะ,ะแพ้คิพุนเนาะคพุนพีเอ็มบอกเอนอนี่แม่เลยพ,พีเอ็มนะแพ้กับแพ้นะแผ้เฮงด้วยตื่นมากกัจ้ามตั้งแต่เศร้าจะเท่าคำเลย จามบดมือสภาพเป็นเสียเปนยังบ่ใหญ่มันเลยเห็นบกขังเนาะทามันใหญ่กว่านิวเจียงสิต้าให้เบิ่องอีกรอบนึงนะแต่ก็อัปเดตเรื่อยๆเลยแต่ต้นหอมนี่งามแล้วอาทิตย์กวักเดี๋ยวอาทิตย์หน้าก็ได้กินแล้วหลอกไปลุมได้กินแล้วนี่งามบ่ทุกคนได้เบิ่งต้นบกฮวงนั่น นั่นคือตอน้นบักคงคันเข้าเองอันนี้ต้นบักคงน้อยบักคงน้อยส่วนพักปังกับแตกแม่งใหม่แล้วเด้อแตกหย่อนใหม่แล้วนี่แหละเ,เอาในมันตีดำๆนี่เอาไปกะเป็นเสย์องเซยส่วนทางนี้สบโบน้ำาะปล่อยมันแก่เลยเพราะมันเริ่มแก่ไปแล้วนี่เดี๋ยวรอมันแห้งอะ เก็บไปส่วนผักหอมก็สั่งเลยบันนันมันบางงามเลยพักหอมมันนิ่ปุ๊กเนี่ยต้นคูงเขากันใหญ่ไวขนาดต้นันกง่ายเลยจะเบิ่งพักอย่างอื่นน้ำเหนียวนะบลายแต่กันถ่ายเรื่อยๆจะพึงเบือ่อนี่อันนี้พักใบสะระแหน่ของเงาเนาะงามขนาด เอาเปลือกแตงโมลแล้วก็ขี้ไก่ใสจนะเอาต้นบักหุ่งออกปุ๊บมันก็แตกขึ้นมาไวขนาดเพราะว่ามันโบดงามเด้ตอนนั้นมันงามต้นบักหุง่งมันเลยโบดงามตอนนี้งามแต่จ้ากินได้แซ่บบฮึ่นเน่ยมันมันยังอ่อนงามขนาดเห็นไหมทุกคนเห็นไหมสิแล้วก็ซึนใจนะคนหมักปลูกก็นจะเป็นสิเลยมีความสุกนะแต่คนคนโบหมักเขาก็สิแบบ เบิ่งเฮาคือทีบ้านเี่ยปลูกท้ายขีบนิดนิดนิดหน่อยก็ยิ่สิถท้ายแต่สำหรับเฮาเนาะคือความสุมมขของของเฮาก็คือเล็กเล็กนิดหน่อยนี่แหละเพราะว่าเฮาบ่มีพื้นทีร้ายแล้วก็บบ่มีดินนะเนาะเฮาก็ปลูกเท่าที่เฮาปลูกผักสวนครัวแบบนิดนิดนหน่อยเนาะแปลว่าผักหอมเน้นผักหอมต้นหอมผักชีอย่างพวกนี้เพราะว่าเฮาใส่สิบิตประจำวันก็คือต้องการผักหอมจังสี่แล้วอ่ะคุณ ขนานบัรน,นองเฮ้าสีมักเฮดลาบ <_ d ata> เฮดลาบแกงอ่อม,อมนเนี่ยประมาณนี้นะเข้าบดีข่อยพัดเห็ดแบบอาหารไทยนะแบบว่าบเบื่ออาหารลาวจึงข่อยเห็ดอาหารไทยเพราะว่านานๆพัดเท่อนึงแต่ว่าส่วนหลายก็คือแกงอ่อมมันมประมาณนี้นะมันเลยสำคัญก็คือหัจังไคร่ต้นหอมแล้วก็ผักหอมเนาะอื่นๆที่แบบว่าสามารถปลูกได้แล้วก็ ใช้พื้นที่น้อยแล้วก็อย่ยังยประหยัดค่าใช้จ่ายได้ไงขบขัวข้า่เนาะพเพราะว่าเฮาตอนนี้เฮาก็สั่งบ้านอยู่สัางบัานยังบ่บล้วแล้วก็เอนส้่งเนื้อสั่งตัวเพราะว่า่บล้วเขาก็สิสดเมื่ออยู่บ้านนะคะเพื่อนเพื่อนส้านบัตสองขา้าแล้วเฮาก็สิสดเมื่ออยู่บ้านแล้วก็ปลูกพักไร้ได้เลยว่ะไปสาดินเขาเจ้าได้นะเพราะว่าดินเฮาเองกับบ่มีนะเฮามีแต่ดินเดินบ้านดิน กินแบบยังหลายๆคือข้าเจ้าน่ะบะมีเนาะเลาวก็เลยเห็ดทำเที่ยวมีทำมีเงินเท่ากับสีไปสาวทีข้าเจ้าเนาะทำเงินอยู่บ้านน่ะนะแต่ว่าทุกคนก็ติดตามไปเนาะเดี๋ยวบ้านดนกปีสองปีกันเสด็จเมื่อบ้านแล้วพวเฮือนเท่ากับไก่แล้วแล้วทุกคนจะเห็นบะเฮือนเท่าเห็ดด้วยน้ำพังน้ำแรงตัวเองเนาะเฮือนบ่ญยแต่ว่าภูมิใจในตัวเองเนาะเฮ็ด จามอีกลทุกคนแต่วปิดกล่องนอนหยันทุกคนนั่นตกใจจาม <c oughs> ภูม้เ่ะถือกัดเย็นๆ็นเนื้อมีขี้ฝุ่น pm หนึ่งกับมันนันจามผู้ใดที่เป็นภูิแพยสิเข้าใจเราทรมานขนาดเจ,จ็บจามจนจนั่นจมูกอับเสบจ,จนแสบจ,จมูกนี่เริ่มใหญ่แล้วต้นนี้่อยปลูกก่อนนะผักปังปลูกจากเมด็ดอันนี้ผักปังปลูกจากต้น นี่โป่งแล้วเห็นบ่มันบ่ตายเด็ดจนนั่นจนบ่มีใบจนนั่นหล่อนบนน่ะแต่ว่ามันกระบาตายนะมันโป่งขึ้นมาใหม่นี่แหละความสุขเล็กๆน้อยๆของเฮาเดี๋ยวอันอันเดในเมืองนั่นแหละมาจังไพยเนาะเมื่ออื่นจะเฉดเมื่อดีไม่ได้เห็ดกับขขาวเนาะซื้อกับขขาวทุ่งมาเพราะว่าเมื่อยที่สามบ้นติดเห็ดโอเนาะเห็ดโอเลิกชีถุมพู เมื่อยเมื่อยเพียขนาดเลยแบบบริเฮดกับเขามืะออื่นนะสิเห็ดเขาเขาเดี๋ยวมีอมมย่างกินมีอย่างสิเห็ดกะเชื้อายให้เบินะ่งเนาะทุกคนเนาะจะพาเบื่อกันเด้อฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ได้เด้อเดี๋ยวโป้ผดคิวเลยที่สำคัญเนกดกระดิ่งน้ำเนยเนาะแบบเวลาเขาลงคลิปใหม่ๆมันสิได้แจ้งเตือนเรา ได้เบิ่งคนแรกกนะบทบาทสคัญดบกบทบาทสคัญตัวเองแต่อย่างไ้ทุกคนอันเบิ่งกสมาติสมเ่าได้เนาะะวาเฮากะเห็ดไปไดเรื่อยๆส่องน้อยๆผากเป็นนันกําลังใจได้เด้อพ็ได้ที่เขาาเบิ่งแล้วก็ขอบขอบใจเอื่อยเล้ยๆที่แบบว่าเขามาเมินเขามาช่มเขามาติดตามเนาะเอื่อยเอื่อยเอื่อยคนเล่าคือกัน,นั่นแหละ แบบดีใจแห้งที่มีแฟนคลับแบบอ่ะคนแรกอันมีอยู่สองคนสามคนกแบบันยังยังดีกว่าบบมีเนาะดีใจลายขอบคุณเกยละลายขอบใจที่มาติดตามเฮาถึงที่โบมียังไรสละ <c oughs> แต่กับเหมืนกับติดตามฮะเนาะคลิปนี้กับโบมีย้าง,ดดงาเ,เด้อดหดเวลาเห็นงานอลไเด้อทุกคนสูสูอันไปดำเนินการเด้อทุกคนที่เหตุงานแบบโรงงานคือเฮาเนาะเฮาเห็นงานโรงงาน,ลงงานแล้วกะ สั่งบ้านน้นนยอยๆข้างๆแดกสิมันแล้วแบบเขาถ้ายหูมาเดซสิลงให้เบิง่งเนาองอะเพื่อนเพื่อนน้นนยอยๆข,ข้างาเป็นอะไรบบย่ยต่อกระเพาคปูมใจนะหัวเห็ดด้วยกำพักนำแรงตัวเองนั่นเองเนาะไปแล้วสบายดี